สวัสดีครับ วันประจำชีวิตนะครับทุกคนก็ วันนี้นะครับเป็นวัน จันทร์นะครับผม ก็พรุ่งนี้นะเป็นวันหยุดรัฐธรรมนูญด้วย นะครับแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าโด่งนั่นเองนะครับก็คือพรุ่งนี้เราจะ ไปวิ่งนะครับที่สวนเบญตอนเช้าตรู่นะครับเป็นความอยากของผมเองแหละจริงๆคือ รู้สึกว่าอยากจะไปสวนเบญเนี่ยมาสักพักแล้วแต่ว่าไม่มีเพื่อนไปแล้วก็ไม่อยากไปคนเดียวอะไรเงี้ย นะครับก็จะมีช่วงนี้จริงๆก็ เริ่มสนใจการวิ่ง มากขึ้นนะครับพูดตรงๆเลยเป็นกีฬาที่ออกง่ายแล้วก็ดังคำที่ตามเพจตามอะไรช่วงนี้เขาพูดกันก็คือเป็นกีฬาที่ลงทุนน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องมารอดูว่าเราจะจัดรองเท้า การวิ่งเพิ่มมาหรือเปล่ายาวๆครับผมมองว่าจะวิ่งไปเรื่อยๆอาจจะมีเป้าหมายถึงการไปพวกแบบฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับซึ่งช่วงนี้ก็วิ่งเพื่อออกกำลังกายเพื่อภาพอะไรเงี้ยนะครับผมเฮ้ยทุกอาทิตย์เอ้ยอาทิตย์ละประมาณ3ครั้ง4ครั้งอะไรเงี้ยต่อสัปดาห์วัน one day ละกัน one day vlog นะครับของ ผมในช่วงนี้ไม่ได้เจอกันนานคืนนี้นอนหลับก่อนครับเจอกันประมาณสัก ตีห้าอาจจะสักประมาณตีห้ากว่านะตี 5:50ประมาณนี้ก่อนจะเริ่มวันก็คือการนอน นอนน่าจะเที่ยงคืนนะครับเจอกันตีห้ากว่าเกือบ6 โมง วันนี้ครับ ตอนนี้ ตี 5:55เดี๋ยวเราไปอาบน้ำมันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป วิ่งกันนะครับ อาบน้ำก่อน เอาอะไรเอา หยุดนั่ง นั่งนั่ง นั่งนั่ง โกโก้นั่ง นั่ง นั่งลง เนี่ยแหละ ปกติก็จะเห่าอย่างนี้แหละต้องเห่าตลอด เห่าทวงตลอดน่าจะตั้งแต่ขนกลับมาขึ้นนี่ก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะฮะ น่าไม่ติดเนี่ย รอ เดี๋ยวเรารอหมากินข้าวเสร็จแล้วก็ จะออกแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ 6:11 เมื่อกี้ถามโด่งละ โด่งตื่นแล้วนะฮะ ขี่มอไซค์ไปวันนี้ รถน่าจะไม่เยอะมากนะครับ รับลมเย็นๆ ครั้งแรกกับสวนเบญนะครับ อากาศดีจัด ตอนเช้า 6 โมง 6 โมงจะครึ่งละ เร็วจังวะ ถึงแล้วครับ ขี่มาได้ประมาณแป๊บหนึ่ง 20 นาทีได้ รถน้อยมาก แต่อากาศโคตรเย็น ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอโด่งมาก่อน แล้วก็ค่อยไปลุยกันนะครับ สลับกล้องเดี๋ยวใช้โทรศัพท์เอา ไป รอไอ้โด่ง ถ่ายด้วยถ่ายด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับถึงจะมาสายแต่มาส่งแฟนก่อนนี่
<laughs> ตอนนี้กี่โมงกันเนี่ย
7 โมง
ใช่เหรอ
7 โมงวะ
แล้วผมนัดคุณกี่โมงครับ 6:30
6 โมงครึ่ง
<laughs> ไม่เป็นไร
ไอ้ขอโทษ
ยังอากาศยังดีอยู่ไหม
แดดจ้าเลยนะขับรถมาเมื่อกี้เสียตาเลย
ใช่เหรออ่ะ โอ้
ตื่นมาวิ่งไหม
วิ่งตอนเช้าอ่ะ มึงเป็นไงมึงวิ่งตอนเย็น
คือถ้าแฟนไม่ปลุกกูก็ไม่ตื่นนะเรื่องตรง
ใช่เหรอ
ส่วนมากมันจะชอบแบบชวนไปวิ่งตอนเช้าว่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากจะชอบวิ่งเย็นเพราะว่าขี้เกียจ แต่แฟนกูชอบตื่นเช้าไปวิ่งกับเพื่อนมันเห็นที่ถ่ายให้ดูปะ
เออ
มีเหรียญเยอะม้วนเยอะไหมก็เยอะ
เอออ๋อเหรียญมึงเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> สองคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไปดูของมันโอ้โหเยอะกว่านั้น3 เท่าอ่ะ
ใช่อ่ะ
ต้องมีชั้นอ่ะ
โอ้โห
ต้องมีชั้นที่เป็นแบบรถเลื่อนอ่ะเคยเห็นไหมเขากินเหล้าไหมแล้วก็เป็นที่ห้อยขึ้นมาไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อแปลว่าคือมึงมาวิ่งเพราะว่าแฟนมึงพาไป
บังคับ
ใช่อ่ะ
ใช่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหเนี่ยครับ
แต่ว่ามันก็มีผลพลอยได้ไงหมายถึงว่าเราก็กิจกรรมร่วมกัน
เออเออ ใช่ใช่
สุขภาพดีด้วย
ไอ้แกพุทธ
พูดเหรอ สองคนกว่าเถอะ มันจะสั่นเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันสั่นรักนะเว้ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ แดม
Amazing Thailand
เอาดิ จับ
ลากกลับบ้านปะล่ะเดี๋ยวกูเลี้ยงให้ดูอุ้มด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โห เก่งจัดพูดเสร็จแล้วเดินออกมา <laughs> ยาหน้าไม่เหมือนเดิมจัดอะ
แต่ว่ามึงติดกาแฟดิ
ติดกินทุกวันเลย อันนี้ทักมุกไว้ ไม่มุกนะ
ไม่มุกไอ้เหี้ยถามจริง
ถามจริง ติดกินทุกวันกินทุกวันเหนื่อยอะ
เหนื่อยดิเหี้ยไม่เหนื่อยก็แปลกอะ
<laughs> เมื่อกี้กำลังคุยกันถึงเรื่องว่าที่นี่เคยเป็นโรงงานยาสูบใช่ไหม
มันมีแบบเค้าโครงของเหมือนโรงงานอยู่อะ
แบบป้ายอะ
เป็นแบบเป็นโกดังเป็นโกดัง
โรงงานยาสูบกระทรวงการคลังห่วงใยคนไทยห่วงใยสังคม
จริงเหรอวะ
ศูนย์งานร่วมป้องกันการลักลอบ บุหรี่ปลอมอะไรไม่รู้
ก็คือผลิตเองเลยแทนที่เราจะลักลอบไง
อ๋อ
เราไม่ต้องนำเข้า
แล้วข้างๆเป็นอะไรโรงพยาบาล
โรงพยาบาล สุดยอด
ขนลุก โอ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นตื่นไปวิ่งมั้งวะ
รุ่นนี้ไม่วิ่งไล่สัตว์
ใช่เหรอ รุ่นนี้ไม่วิ่งเหรอ นอนอิ่มเลยโอเคเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนเมื่อกี้ขี่มาอะไรเข้าตากูไม่รู้
ใส่แว่นนะ
ต้องไปซื้อแบบไอ้ ชิลปิดหน้าแหละ แบบบับเบิ้ลอ่ะ
ซื้อมาใส่อ่ะ
จะได้ไม่ต้องใส่แว่นเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยอะพอใส่อะเนาะ
ฝุ่นฟงเหี้ยอะไรแม่งเต็มหมดอ่ะขับรถอ่ะ
เรามาอยู่ที่ร้านโปรดครับร้านประจำ ที่เด็ดบอกเลยอันนี้ ที่เห็นลงบ่อยๆร้านเนี้ย กินอยู่ไม่กี่ร้านอ่ะลองกินลองกิน ลองชิมเลยเพื่อน
นี่ลิ้นแมว
เอ้ ยเดี๋ยวกูเทงมึงชิมก่อน
เฮ้ยนี่เรากู
แล้วบอกด้วยอร่อยเปล่าแต่มันมีทริคนะเว้ยจริงๆแล้วอ่ะเวลากูกินกูต้องใส่เข้าไปเลย
รู้แล้ว หรอ
จะเด็ด
รู้ว่ากูยังไม่ใส่
เดี๋ยวมันนิ่มเหรอ
กลัวนิ่ม
แล้วชอบ
อุ้ย โปรดเลย
ใช่เหรอ
แต่กูไม่ชอบกินร้อนไงกูแค่ชอบให้มันเย็นก่อน
ใช่เหรอต่างจากกูจัด
กูร้อนๆไม่ไหววะ
ของกูคือต้องกินตอนที่ร้อนเท่านั้นเย็นปุ๊บกูไม่กินแล้ว
กูกลัวลวกลิ้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ชอบปรุงเอ้ยเหลือให้ด้วยดิ
เนี่ยได้อยู่
ไม่ชอบปรุงเพราะว่าถ้าร้านอร่อยอ่ะก็คือเขาปรุงมาให้อร่อยแล้ว
อุ้ย เราใส่พริกเพิ่มไงเราชอบเผ็ดเพิ่มไง
อ๋อ
นี่ไงที่บอก แล้วก็เนี่ย ลงโซเชียล
โซเชียล
ลงโซเชียล ค่อยเลยค่อยลงกินก่อน โคตรชอบ
พระรามเจ็ด ยาวเลยถึง
ร้านนี้ไม่ต้องปรุงจริง ใส่แค่พริกพอ พอเหนื่อยๆแล้วกินแม่งอร่อย อร่อยขึ้นมาอีกอะ แยกกับไอ้โด่งเรียบร้อยนะครับตอนช่วงเช้าเรา ซื้อกาแฟมาแล้วกินแล้วหมดแล้วไป อาบน้ำ นอนเล่นดูบาส เฮ้ย โอ้ผีเสื้อ พักเสื้อแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนดูบาสของจริงละ จบยังไม่รู้เนี่ยตอนนี้กำลังจะ10 โมงแล้วเหรอโอ้เร็วจังขนาดวันนี้เราเริ่มวันเร็วมากเลยนะฮะ โอ้แทบจะไม่ทันละ จะจบแล้วเนี่ยคอ4วันนี้นิวยอร์กนิกเจอกับแรปเตอร์นะคอ4 36 วินิวยอร์กนิกนำอยู่110นำแค่2แต้ม บาย นี่ตั้งแต่ได้โต๊ะนี้มาดีมากมันคือโต๊ะใน Shopee นะทุกคน นี่ เป็นโต๊ะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงถ้าพูดตามตรงเนี่ยดูดิมันจะมีความแบบโยกๆได้นิดหน่อย แต่ว่า ผมได้มาในราคา100 กว่าบาท คุ้มเนี่ย เอาไว้วางแบบเนี่ยวางโทรศัพท์วาง iPad ได้หมด ตอบโจทย์ โต๊ะข้างเตียง หรือว่าจะเอาไว้แบบกับโซฟาก็ได้ ปกติ 10 โมงบางถ้าเป็นแต่ก่อนเราอาจจะยัง ไม่ลุกนะครับ แต่ว่านี่ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ 10 โมงก็ลุกไปกินข้าวไปแล้วล่ะวันนี้น่าจะไม่ได้ออกไปวิ่งตอนเย็นละนะครับเพราะว่าตอนเช้าเราวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวนอนดูซีรีส์อนาคตต่อ โอ้โห เรียบร้อยปิดเกม 3 แต้มหมดเวลา 113-108 จบแล้ว ตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกทุกคนต้องแต่คำว่าต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันดูคลิปเราเนาะก็คือสปอนเซอร์เข้านั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับอะไรนะครับผมในคลิปนั้น ยังไงก็คลิปออกเมื่อไหร่ฝากดูกันด้วยครับยังไง vlog นี้ก็ลงก่อนอยู่แล้วฝากติดตามกันด้วยผมลืมอัดพอดีผมอัด vlog อยู่ วันนี้ one day ลืมอัดว่ามาไลฟ์ต่อแล้วนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็มาไลฟ์เลยสวัสดีทุกคนนะครับหลอนที่ลุงคนสวนพูดเพราะว่ามีโอ้ยแต่ทิชามันจะจบอาทิตย์หน้าแล้วนี่ใช่ไหมในไลฟ์เนี่ยจะดูปกติแต่ในกล้องหลักเนี่ยหมายถึงในกล้องที่ถ่ายบ้านแดงอยู่ตอนนี้ก็คือเงียบกิ๊บนะได้ยินแต่เสียงผมพูดมาฟังเพลงกันได้นะฮะทุกคน เราไลฟ์ที่นี่ประจำเดี๋ยวเราพักกล้องนี้ก่อนค่อยตามกันต่อนะครับ ทำงานเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเพิ่งลงไลฟ์เลยนะฮะก็ชาร์จแบตว่าเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้มานานมากแล้วก็แบตเสื่อมแล้วจริงๆเพราะว่าใช้งานหนักมากนะครับใช้มา 2-3 ปีแล้วเดี๋ยววันนี้หลังจากนี้แหละคงจะนั่งพักสักหน่อยแล้วก็ไปกินหมูกระทะนะครับมีหมูกระทะเปิดใหม่อยู่แถวบ้านก็เลยว่าจะไปกินกับแม่นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปกินด้วยพอกลับมาจากกินหมูกระทะวันนี้ก็น่าจะมานั่งตัดคลิปของวันนี้ก่อนนะเพราะว่าคงปิดวันด้วยหมูกระทะไปเลยช่วงนี้ก็ประมาณนี้วนลูปส่วนใหญ่ผมจริงๆที่เพิ่มมาจริงๆเลยคือไปวิ่งที่สวนแต่ว่าเดี๋ยวไว้เราพาไปสวนที่ผมวิ่งประจำด้วย นะเป็นสวนของรฟม.นะครับเปิดแค่ตอนเย็นๆกับช่วงเช้าตรู่กับช่วงเย็นเปิดแค่แบบ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยไว้วันอื่นพาไปนะจ๊ะก็ประมาณนี้เลยนะหนึ่งคือก็ออกกำลังกายเนาะประมาณสักจันทร์พุธศุกร์ที่ผมคิดไว้ตอนแรกทำงาน3ชั่วโมงต่อวันในการไลฟ์นะเจอกันได้ที่ TikTok นะครับตัดคลิปต่อนะครับช่วงนี้คลิปจริงๆคลิปจริงก็ยังไม่เสร็จเลยต้องขออภัยทุกคนด้วยก่อนหน้านี้ก็คือแบบไม่ค่อยพร้อมที่จะตัดเท่าไหร่เพราะมันเป็นคลิปยาวด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงในการทำคลิปจีนนะครับอาจจะมีคลิปอื่นลงก่อนก็ดูคลิปอื่นไปก่อนแล้วกันนะทุกคนไว้ผมพร้อมลงเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะ ลงให้ดูกันนะครับยาวๆเลยนะครับผม ประมาณนี้แหละบายพักก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนไปกินหมูกระทะครับ ผมมากินตีน้อยครับ เพราะว่าแม่แคนเซิล วิวดีเลย อร่อยมาก นี่กินชาบูคนเดียวครั้งแรกนะเนี่ย ไม่เคยกินคนเดียวมาก่อน แบบ มาออกมากินที่ร้านอะไรเงี้ย ลง YouTube ได้ไหมเนี่ย ได้ปะได้เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย โอ้ โหคิดไว้แล้วเหรอ คิดไว้แล้ว อ๋อ กลับมาบ้านแล้วครับทุกคนไปรับพี่ที่ดอนเมืองมานะครับแล้วก็ไปแทงสนุกกับไอ้ปายด้วยนะครับมันทักมาชวนตอนหลังกินตีน้อยเสร็จพอดีวันนี้ก็จบวันเดย์ประมาณนี้แหละนะครับเหมือนกาจะบอกว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไงแต่การว่ามีภารกิจนอกเหนือชีวิตประจำวันขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับผมก็เดี๋ยวจะนอนละพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานเช้าหน่อยต้องไปวันรับปริญญาซีด้วยนะครับผมไปกับเพื่อนๆนะอันนี้ก็ one day with winsonsickk ครับผมประมาณนี้ชีวิตติดวิ่งรอติดตามกันต่ออาจจะทำคลิปวิ่งอาจจะทำคลิปซื้อรองเท้าวิ่งเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป เจอกันใหม่ vlog หน้า Have a good day ครับ จะขึ้นสวยเนาะวันแบงคอก มาเดิม หรอ ข้างในนี่หรอ โอ้เออว่ะ แต่ตาป่าเป็นสีเหลืองเดียวนะ ฮึบ ฮึบเนี่ย ฮึบ